ทาง Auto Alliance พอใจกับเกมวันนี้ไหมคะ
ครับสำหรับวันนี้ก็เล่นไปตามแผนครับแต่เราคิดว่าตอนแรกก็น่าด้วยอากาศเราห่วงเรื่องฝนตกนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็โอเคครับก็เล่นได้ตามแผนเนี่ยฮะแล้วก็ต้องชื่นชมทางคู่แข่งเราด้วยนะครับเพราะว่าเรา ทำให้เรารู้ว่า บางจังหวะนี้เราก็ยังต้องไปปรับปรุงนะครับแต่ว่าก็เล่นได้ดีนะครับ
ค่ะ พูดถึงรูปเกมที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่ด้วยค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ ขาดทั้งไม่มีเวลาซ้อมแล้วก็ ทั้งความฟิตความอะไรนะครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นบาดเจ็บ จากเกมการแข่งขันที่อมตะนครนะครับ ก็วันนี้ก็สู้ไม่ไหวจริงๆครับก็ยินดีกับคู่แข่งเลยนะครับผม
ค่ะ มีอะไรฝากถึงแฟนบอลไหมคะ
ก็นะครับก็ขอโทษแฟนบอลนะครับที่เรามาแข่ง2แมตช์ โดนไปตั้ง7เม็ด8เม็ดนะครับแต่เราก็จะไปพัฒนาทีมอีกครั้งนะครับ คือ ปีนี้เราก็มาคือมีทั้งนักเตะเก่าและนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีมนะครับ ก็ปีหน้าเราก็จะมาร่วมรายการแข่งขันนี้อีกครับ
ครับทางให้ทางกัปตัน
ฝากถึงแฟนบอลหน่อยค่ะ
ทีมพูดถึง ความรู้สึก
รู้สึกก็คือก็ดีใจในระดับหนึ่งครับที่ชนะได้ตามเป้า แต่ก็ผิดหวังเล็กน้อยครับ น่าจะยิงได้เยอะกว่านี้ครับ
ค่ะ พูดทิ้งท้ายเลยค่ะ
ครับก็อันนี้ก็เป็นครั้งที่3ของ Auto Alliance AAT เรานะครับก็เราก็ขอบคุณนะฮะกรรมการที่ได้จัดนะครับมีฟุตบอลดีๆให้พนักงานได้ ผ่อนคลายแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับก็ขอบคุณตรงนี้ให้เป็นเวทีให้ทางคนที่ทำงานนะครับมีเวทีได้แสดงออกครับก็ขอบคุณนะครับตรงนี้ครับ
พูดทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณทางคณะผู้จัดนะครับก็ผมรายการดีๆอย่างนี้นะครับก็ปีหน้ามาอีกแน่นอนครับปีนี้เราเพิ่งส่งครั้งแรกนะครับ ก็ปีหน้านี่ จะมาร่วมอีกทีครับ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับผม